สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ ช่องคนเกษตร จชตนะครับ มาแล้วครับตามสัญญานะครับตามคำเรียกร้องนะครับ ก็ มีอยู่หนึ่งท่านนะครับวันก่อนบอกว่า อพอครบหนึ่งเดือนนะครับ อย่าลืมนะครับถ่ายคลิปให้ผมดูด้วยนะครับโอเค นะครับ การปลูกทุเรียนเล็กให้โตไวนะครับ เทคนิคง่ายๆลดต้นทุน ปลูกง่ายโตไวนะครับ มาดูครับ หนึ่งเดือนยังไม่ได้เติมอาหารเพิ่มเติมให้เขาเลยนะครับ มาดูว่าการปลูกหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงท่านคงจำได้นะครับ ท่านดูพี่เลี้ยงครับหนึ่งเดือนพี่เลี้ยงยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับเป็นกิ่งเงาะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหี่ยวจะแห้งไปแล้วนะครับใบพี่เลี้ยง แต่ยังคงอยู่นะครับไม่ต้องซื้อสแลนใช่ไหมครับ อ่ะมาดูใต้โคนกันเลยนะครับใต้โคนต้น อ่านะครับเริ่มมี วัชพืชขึ้นแล้วนะครับนี่ ดูโคนต้นนะครับ นี่นะครับโคนต้นนะครับ อ่านะครับดู วัชพืชไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ ไต่ขึ้นมาแล้วนี่นะครับเห็นไหม วัชพืชเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับมาดูครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม อ้าวเจอแล้วเจอแล้วครับ ดูนะครับเริ่มแล้วนะครับรากเริ่มเดินแล้ว สังเกตตรงไหนรากเริ่มเดินดูยอดนี้สิครับ นี่นะครับเป็นไงครับ นี่ เริ่มยืดแล้วนะครับ มาดูนี่ยืดยิ่งกว่าครับนี่นะครับ นี่นี่นี่บังอยู่นะครับเห็นยังครับ นี่นะครับแสดงว่า เห็นไหมครับนี่เห็นไหมสองยอดยอดข้างล่างนี่เล็ก ยอดข้างบนนี่ยืดยาวแล้วนะครับ แสดงว่ารากเริ่มเดินนะครับ พอรากเริ่มเดินนะครับอีก สิบ วันหรือว่าเจ็ดวันข้างหน้าเริ่มที่จะ เพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ได้แล้วนะครับให้สังเกตอย่างนี้นะครับการที่จะให้ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง ก็ดูว่ารากเขาเดินหรือยังนะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ารากเริ่มเดินแล้วนะครับเห็นยัง มีการ ต่อยอดแล้วนะครับนี่นี่ ยอดเริ่มเดินนะครับนี่ นี่ยืดนิดนึงแต่นี่ยืดเยอะนะครับ อ่านะครับเราต้องให้อาหารแล้วครับเพราะว่า เขาต้องการอาหารแล้ว เพราะเขาเริ่ม เริ่มตาเริ่มเดินแล้วนะครับยังยอดเริ่มมาแล้ว นะครับเราก็ต้องให้เพราะเดี๋ยวยอดนี้นะครับจะแตกไปด้านโน้นไปกิ่งกันกิ่งแขนงนะครับ แล้วตานี้ก็จะแตกมาด้านนี้เป็นกิ่งแขนงนะครับ อ่าแล้วตาข้างล่างนี้ก็จะไปด้านโน้นสลับกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นครับดูดูดู ยอดบนยอดบนยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สวยขึ้นอวบขึ้นนะครับ อ่านะครับนี่นั่นนั่นคือยอดบนบนสุดนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าดู ความสดนะครับก็ดูว่าเขาจะอวบขึ้น นะครับลำต้นก็จะอวบขึ้นนานนะครับ เห็นไหมครับอ่าแล้วก็นั่นยอดที่ผมบอกว่า รากเริ่มเดินแล้วเป็นการส่งสัญญาณ บอกให้เราเพิ่มอาหารแล้วนะครับ อีกสักเจ็ดวันนะครับค่อยให้ อินทรีย์นะครับห้ามให้เคมีนะครับ เคมีก็นู่นแหละครับหกเดือนขึ้นไปนะครับ การสังเกตว่าเราจะเริ่มให้ เริ่มเพิ่มปุ๋ยนะครับ เมื่อไหร่นะครับจากที่ผมบอกว่าการปลูก นะครับการปลูกก็คือใช้ ดินผสมนะครับในการปลูกตามคลิป ในครั้งแรกนะครับที่ผมสาธิตนะครับ แล้วก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับหนึ่งเดือน แล้วก็ถ้าหากว่ารากเขา เริ่มเดินนะครับก็จะมีนี่นะครับจะมียอด ที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นจะเห็นชัดนะครับนี่ นะครับพอยอดเริ่มเดินนะครับ แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มอาหารให้แล้วนะครับเพราะว่าอาหารที่ให้ แสดงว่า เขาเริ่มดึงไปใช้แล้วนะครับพอเริ่มดึงไปใช้ เราก็ต้องเพิ่มให้เขานะครับ นะครับให้ท่านดูอีกรอบด้านนี้ให้ท่านดูด้านนี้อีกนะครับ นี่คือหนึ่งเดือนพอดีนะครับวันนี้วันที่เก้านะครับผมปลูกวันก่อนก็ที่ วันที่เก้านะครับ อ่า ผมปลูกวันก่อนวันที่เก้าธันวาวันนี้วันที่เก้ามกราหนึ่งเดือนเป๊ะเลยนะครับ ก็มาตามสัญญานะครับ เพราะมีอยู่ท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านดูในคอมเมนต์นะครับจะเจอนะครับ เข้าไปดูในตอนที่หนึ่งนะครับ ในวันที่ผมปลูกเขาบอกว่า อย่าลืมนะครับพอครบหนึ่งเดือนเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ท่านนี้อยากให้ดูยอดนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดนะครับสวยเดี๋ยวผมขออนุญาต เออนี่นี่นี่นะครับนี่นี่นี่ สวยเป็นไงบ้างครับนี่ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นก่อนนี่ นี่นะครับ แต่มันไม้ไม้ไม้ค้ำบังอยู่นะครับ เห็นไหมครับยอดสวยใช่ไหมครับ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดใช่ไหมอ่าประมาณนี้ อ่านี่นะครับนั่นคือคือยอด วิชบังนะครับนี่ นะครับยอดนี้ยาวยาวที่สุดนะครับตอนนี้ แสดงว่าเขาเริ่มขออาหารนะครับยอดนี้เดี๋ยวจะออกมาเป็นกิ่งแขนงนะครับ ก็จะกลายมาเป็นเป็นกิ่งแขนงยืดออกไปทางโน้นนะครับ อ่าและกิ่งแขนงทางนี้มีแล้วใช่ไหมครับนี่ นี่นะครับทางนี้มีแล้ว แล้วเดี๋ยวกิ่งนี้ก็ไปโน่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกมาอีกนะครับก็จะแตกมาอีกนะครับ ก็เริ่มขออาหารนะครับ ก็เราก็เริ่มให้ปุ๋ยอินทรีย์ได้เลยนะครับ ห้ามให้เคมีนะครับ ห้ามให้เคมี นะครับ จนกว่าจะหกเดือน สำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ให้ได้ สิบวัน สิบห้าวันนะครับ สักหนึ่งกำมือ สิบห้าวัน สิบวัน สักหนึ่งกำมือนะครับ ก็ ไม่ต้องสังเกตยอดไม่ต้องสังเกตอะไรนะครับ เพราะว่า ธาตุอาหารเขาไม่แรงนะครับ เป็น เอ่อ ไม่มีความเป็นกรด ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีนะครับ นี่นะครับด้านนี้จะเห็นครบเลยนะครับ ก็นำมาฝาก เพื่อนสมาชิกนะครับ ที่รอชมรอติดตาม ทุเรียนต้นนี้อยู่นะครับ นี่หนึ่งเดือนพอดี ปลูกเก้าพฤศเอ่อปลูกเก้า ธันวาวันนี้ผมมาถ่าย เก้า มกรา นะครับ ครับก็คงได้ชมกันแล้วนะครับปลอดภัย หายห่วงนะครับ เพราะนั้นการปลูกทุเรียนเล็กนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะครับอยู่ที่ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งไม่ยากเลยนะครับก็สามารถที่จะ ย้อนรอยถอยหลังไปชมคลิปสามคลิปที่ผ่านมาได้เลย นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงตอนนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงสภาพต้นนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติติดตาม รับฟังรับชมนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ส่งไปให้แชร์ไปยังให้ แชร์ไปยัง ญาติพี่น้องของท่านนะครับหรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ ชื่นชอบในเรื่องราวของ ทุเรียนนะครับ ต้องการปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ ก็ ผมจะเน้นย้ำให้ท่านเลือกกิ่งกระโดงนะครับ เพราะเขาจะโตได้ดีได้รูปทรงที่สวยงาม และโตเร็วนะครับหากมีปัญหาในการซื้อ ต้นพันธุ์นะครับติดต่อผมได้นะครับพูดคุยกับผมได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ